ธูปกี่ดอกบอกไหว้อะไร ธูปหนึ่งดอกไหว้ศพไหว้เจ้าที่ตามป่าเขาไหว้ผี ธูปสองดอกไหว้ขอพรความรักให้เราคู่กัน ธูปสามดอกไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ทางอินเดียใช้ไหว้พระศิวะพระพรหม ธูปสี่ดอกไม่นิยมแต่คนจีนเชื่อว่าเป็นการไหว้เพื่อสาปแช่ง ธูปห้าดอกไหว้พระรัตนตรัยไหว้ปี่จู้เอียะ ไหว้พระปิยมหาราช ไหว้ท้าวจตุโลกบาล ธูปหกดอกไม่นิยมใช้ ธูปเจ็ดดอก ไหว้พระภูมิชัยศรีไหว้บูชาพระอาทิตย์ ไหว้ขอสะเดาะเคราะห์ในหนึ่งสัปดาห์ ธูปแปดดอก ชาวอินเดียมักใช้ไหว้พระศิวะพระนารายณ์ พระแม่อุมาเทวี พระแม่ลักษมีพระราหู ธูปเก้าดอก ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง ธูปสิบดอก ชาวจีนใช้ไหว้เพื่อเชิญวิญญาณ ธูปสิบเอ็ดดอกไม่นิยม ธูปสิบสองดอก ไหว้พระราหูไหว้เจ้าแม่กวนอิม ธูปสิบสามถึงสิบห้าดอกไม่นิยมใช้ ธูปสิบหกดอก ใช้ไหว้บูชาเทพไหว้บูชาครู ไหว้อัญเชิญเทวดาที่สำคัญ ซึ่งหมายถึงสวรรค์ทั้งสิบหกชั้น ธูปสามสิบเอ็ดดอกใช้ไหว้เชิญเทพทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดินส่วนใหญ่ใช้บวงสรวงบัตรพลีใหญ่ ธูปสามสิบสองดอกใช้ไหว้เชิญเทพทั้งสิบหกชั้นฟ้า สิบห้าชั้นดินและหนึ่งโลกมนุษย์ ใช้สำหรับพิธีบวงสรวงใหญ่ๆเท่านั้น รวมเรื่องเล่าเพื่อคนนอนไม่หลับ อย่าลืมกดติดตาม